สวัสดีค่ะพี่ๆ ใครขับรถ CBR 150i นะคะ ยังไม่มีชิวสวยๆ ใส่นี่เลย หนูมีงานชิวของ CBR 150i มาแนะนำตัวนี้เป็นทรงปูอินะคะ ลูกค้า นี่หนูไม่แน่ใจว่าเรียกใช่ชื่อนี้ไหมนี่นะ สวยมากนะคะ เป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ ใครขับ CBR 150 ไปต้องรีบจัดนะ อันนี้จะจัดส่งไปที่จังหวัด ปทุมธานีค่ะ ลูกค้าตัวนี้งานสีดำนะ ลูกค้างานยังสวยนะคะ ตัวนี้แตกหักเคลมฟรีนะคะ พี่ๆหนูแพ็คไปให้อย่างดีแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขานี่นะ งานสวยทุกจุดนะคะ ลูกค้านี่ก็คือพร้อมจัดส่งแล้วนะใครอยากได้นะคะเดี๋ยวหนูจะปักตะกร้าไว้ให้จิ้มได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะ งานสวยๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่า คุ้มมากๆนะคะ ลูกค้า ใครอยากได้นะคะ กดสั่งได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เลย พร้อมจะส่งสต็อกแน่นมากนะคะ งานชิวไม่ค่อยได้มารีวิวแต่ว่าออกทุกวันค่ะ